I will go ละ so don't forget to you I have my new song you watch this you know go in YouTube นะเฉยเหมยโยเอ่อ who don't have YouTube use V P N นะมุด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 มาดูนะครับ come to see my new M V นะครับ how to text นะครับผมอ่า how to text eat นะฮะ eat eat อ่า eat eat ลาลาลายลาลาวาอาลาลาลาย eat my new song อ่า so go นี่นะ text นี้นะ L A L A L Y E ลาลาลา is my new song โอเค你来看我的新歌没有ลาลาลายลาลาลายเดี๋ยวจะเต้นให้ดูรอบหนึ่งเพื่อความสบายใจของทุกคน ขอเพลงขอซิงเกิลหน่อยมีซิงเกิลไหมครับ ขอบคุณครับมาสมิดา ผมจะเต้นให้ทุกคนดูนะฮะ ด้วยกองเงินกองทองข้างหลังนี้
เอาท่อนไหนคะ
แต่ฮุกก็ได้ครับ แต่ผมอ้วนนะทุกคนตอนนี้มันอ้วนแล้ว เดี๋ยวผมขอลดน้ำหนักเฮ้ยถ้าแต่เท่านี้ก็ได้ เฮ้ย
พร้อม
ฉันแทบจะคลั่งไปพยายามเท่าไรอาจจะทำไม่ไหวอุณหภูมิหัวใจควบคุมไม่ได้แล้วเธอทำฉันร้อนร้อนร้อนขึ้นในหัวใจเราเราเลยอยากจะละลาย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 เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนอยากจะดึงหัวใจร้อนร้อนฉันให้ลุกเป็นไฟละลายละลายละลายตัวนี้ไม่กลัวแต่ว่าเป็นตัวและใจฉันถูกแต่แพ้
ได้แค่นี้
เธอมาทำให้ละลาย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 เธอมาทำให้ละลายละลาย
โอ้โอ้โหโอ้โห อันนี้บ้านเหรอฮะ อุ้ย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 ขอบคุณครับ เซรั่มนารามากเหนื่อยโอ้ยเต้นขนาดไหนแล้วไปดู ฝากดูเพลงหน่อยเหนื่อย เป็นตากุ้งยิงเฮ้ยตัวจริงปะเนี่ย ดูสิสิยัง ถ้ายังไปดูเซรั่มนาราไม่ใช่ เอ้ยขอบคุณครับ วิธีการร้องนะครับ High Note ผมสอนผิดมันร้องว่า เยอีอีอีเยอีเยอี เยอีอีอีเย อีอีอีเย อีอีอีเย อ่ะ try to sing นะ เยอีอีอีเย อีอีอีเย easy very easy everybody sing with me ทุกคนร้องตาม เย อีอีอีเยอีอีอีเย โอเค <clears throat> เฮ นี่ เห็นไหมครับทุกคนก็ทำได้ เย้เย้เย้ ใช่ใช่เออร้องคนเดียวไปก่อนมาร้องกับผมหน่อย ขอบคุณทุกคน ไลน์เหรอไลน์มีหลายเวอร์ชันครับ รอติดตามดูนะครับฝากเพลงด้วยนะเพลงด้วยนะ so don't forget to watch my song นะ See you next stage. Bye.